ไปจับดูสิ
ผู้หญิงจับงูนี่ทำอะไรอ่ะ
คุยอ่ะ
เป็นแม่มันเหรอ
ไอ้มันอยู่ตรงนี้ได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแสง ตำแหน่งแสงมัน
เดี๋ยวไปไป ไปอะไรอ่ะ
ไม่ใส่
ที่ที่อะไรอ่ะ ไอ้มุดมุดในช่องเขาอ่ะ
เอออ่าว่าไงครับที่ที่ถ้ำนะครับ
เออ
เคยมาแล้วใช่ไหมครับ
มาแล้ว
เป็นไงบ้างครับตรงนั้น
สิบกว่าปีที่แล้ว
ขอช่วยเล่าบรรยากาศ สวยๆใช่ไหมครับ
หมดแล้ว
เห็นเขาบอกผม เขาบอกว่า
คนเรามาบางตรงนี้ไม่มีนะนะแล้วก็ไม่ได้ทางเราไปดีๆเราไปไว้เนี่ยไปไปในไปในถ่าย
อ๋อ
ถ่าย
เนี่ยนั่งรถอะไรดีแล้วคนแก่เหมือนเดินไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ไอ้นี่เราไปเที่ยวไกล ชมวิว
ก็นี่นั่งดู ดีแล้วแหละเพราะว่ามัน
โอ้ยเมื่อก่อนเป็นทะเลแล้วมันจมน้ำจมน้ำขึ้นไปแล้วก็แล้วก็อะไรนะแล้วก็น้ำลด
เพื่อปลูกมันนั่นนะ
ถ่าย